ลองใส่สายสะพายมันก่อนแล้วก็ลองแบกดูก่อนครับ
อ่า
ลองใส่ดูก่อนครับ ปึ๊บ
เช็คเลยนะ
โทษนะครับผมขออนุญาตนะ
เอาเลยคุณอาร์ม วันก่อนเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งไปตัดหญ้าอยู่
<laughs> ครับอาจจะต้องไปแก้สายสะพายนิดหนึ่งผมว่ามันสายสะพายที่ดีเอาจริงๆอ่ะมันจะต้องให้มันแน่นตัวเราอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าถ้าหลวมอย่างเงี้ยนะ
ต้องแก้ยังไงเราต้องไปเย็บ
โยก
อาจจะต้องเย็บให้มันเข้ามาอีกใช่ลูกค้าตัวเล็กอาจจะต้องให้มันแบบคือถ้าตอนนี้นะถ้าสะพายนะลูกค้าจะแบกข้างนี้ข้างนี้เราจะไม่ได้แบก ลูกค้าสังเกตไหมเนี่ยแน่นตรงเนี้ย
เออใช่มันมาตึงตรงนี้คือเบากว่าคาไซ
หรือไม่งั้นนะคือ อาจจะแก้ตรงนี้ครับแล้วก็แบบให้ตัวนี้มันดึงอะยังไงเพราะตอนนี้ของลูกค้ามันยังไม่เข้าตัวคือมันจะแบบ
ข้างเดียว แต่เราจะเย็บยังไงแค่นั้น
คือมันจะเบาขึ้นอย่างเงี้ยลูกค้ายังรู้สึกไม่เบานะแต่ลูกค้ากระชับปุ๊บว่าลูกค้าเบาเลยนะ
ใช่ ตรงนี้มันกระทับข้างซ้าย
ใช่ตรงเนี้ยมันยังหลวมอยู่เลยครับบางทีมันออกแบบมากลางๆมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ถ้าเราไปเซ็ตสายสะพายให้มันเหมาะกับเรานะโอ้โหสนุกผมขอโทษนะครับบางตัวเราต้องหักข้ออย่างนี้เลยนะแต่อย่างตัวเนี้ยข้อเราอยู่อย่างนี้
แล้วที่ว่าเร่ง 40%
นี่ไง นี่เราต้องกดตัวนี้ก่อนกดตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ล็อก
อ๋อ
เวลาเราจะปลดเราก็กดคันเร่ง
อ๋อมันก็คลาย
ใช่ครับแค่นี้ผมขออนุญาตนะครับ ครับ
ตัวนี้หรือเปล่าเขาหักตัวนี้หรือเปล่า ตัวข้างหลังนี้หรือเปล่า
ผมว่าถ้ามันใส่สะพายมันเซ็ตปุ๊บเราก็จะเหมือนเราใส่ตัดหญ้าทั่วไปครับเราจะไม่ได้รู้สึกว่าหนักตอนนี้เราแค่สะพายแค่ไม่กี่นาทีแต่เวลาตัดจริงแล้วตัดเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอยู่แล้วมันจะไปมีผลตอนนั้น
ตั้งใจมาดูตรงนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ดูเห็นคลิปเมื่อเช้า
ผมมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องแบบเลาะไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็อาจจะให้มันสั้นแล้วเพื่อให้เราแบบดึงเข้าตัวเราให้ได้เยอะอะไรเงี้ยครับ
ดึงขึ้น เวลาคลายยังไงคุณน้ำปลดล็อก
ตัวนี้ เอานิ้วโป้
กระดิ่งเนี่ยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ดึงออกก็ยกออกครับ